ในรูปแบบใดแบบหนึ่ง ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง และสามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้นิติรัฐนิติธรรม สิ่งเหล่านี้คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อยู่ที่ประชาชนนะว่าจะต้องการรูปแบบไหน ต้องการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของ การถวายคืนพระราชอำนาจ นะครับการถวายคืนพระอำนาจมีคนตั้งคำถามกับผมว่าแล้วคนไทยมันจะได้อะไรบ้าง คนไทยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยและคนไทยจะได้อะไร จากการถวายคืนพระราชอำนาจ นะฮะ และการถวายคืนพระอำนาจมันดียังไง
การทหารสูงสุดเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ และรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เข้าร่วมประชุมณหอประชุมกองทัพเรือ ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวขอบคุณเหล่าทัพ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ได้ร่วมปฏิบัติภารกิจในการสนับสนุนรัฐบาลเป็นอย่างดี ตลอดจนร่วมกันดูแลงานด้านความมั่นคงในทุกมิติ ซึ่งวันนี้ในที่ประชุมได้รับทราบแนวทางการพัฒนาศักยภาพของอากาศยานไร้คนขับ และระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ เพื่อใช้ในการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เน้นย้ำให้เหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหม โดยความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทและเสียสละ เพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชน ดำรงการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจการรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดน ปกป้องอธิปไตยของชาติ ดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ รวมทั้งดำเนินการ
ผบเขาจะมีร่างกฎหมายสกัดรัฐประหารน่ะผบจะหรือว่าเป็นเรื่องของฝ่ายการเมือง ควรจะมีกฎหมายแบบนี้ไหม
ยังไม่เห็นรายละเอียดเลย ก็ วันนั้นผบทบตอบว่าไงก็ผมติดตาม
บอกว่าโนยังไม่แสดงความคิดเห็น คือคนก็รอฟังจากผบทบอยู่เพื่อความสบายใจอะค่ะ
ได้ได้แค่นี้นะครับ
ค่ะ ไม่
ในคลิปที่ผ่านมาผมได้อธิบายแล้วนะครับว่าการถวายคืนอำนาจนั้นสามารถทำได้ไหมจริงๆแล้ว มันทำได้อยู่แล้วมันอยู่ในรัฐธรรมนูญนะตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ และถูกแปลมาเป็นรัฐธรรมนูญปี หกสิบ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังคงมีอยู่ นะครับ ในปี สองพันห้าร้ ร้อย ห้าสิบสาม มีการต่อต้าน ไม่ให้มีการใช้มาตราเจ็ดแล้วก็ เริ่มตั้งแต่ปีห้าสิบมั้งกล่าวหาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่าเป็นมาร์คมเจ็ด นะครับคือการใช้พระอำนาจของพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็พยายามขัดขวางไม่ให้พระพระมหากษัตริย์นั้นทรงใช้พระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญตามมาตราเจ็ด ซึ่งมาตราเจ็ดในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ คือการปกครอง ของไทยเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติเขียนไว้คลุมๆประมาณนี้ อะไรที่ไม่มีอยู่ในบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญพระมหากษัตริย์สามารถที่จะใช้พระอำนาจนั้นได้ นะก็เป็นพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญ นะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมีมาตั้งแต่ปี สี่สิบ ห้าสิบ ปี หกสิบ ละ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีความพยายามใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์มีการโจมตีมาตราเจ็ด นะครับ มีการพยายามขัดขวางไม่ให้มีการใช้พระอำนาจตามรัฐธรรมนูญเพราะว่ามันจะทำให้นักการเมืองเสียอำนาจ ประเด็นคือการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญนักการเมืองเสียอำนาจ นักการเมืองเสียผลประโยชน์นักการเมืองนั้นมีไม่เกิน หนึ่งพัน คน นะครับ รวมสส รวมสว รวมรัฐบาลสสก็มีอยู่ห้าร้อยสวก็มีสองร้อยห้าสิบก็เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ รัฐบาลก็มีไม่เกินสามสิบหกคนรวมแล้วไม่เกิน หนึ่งพัน คนก็สร้างปัญหาให้กับประเทศนี้มาโดยตลอด ที่เราพูดถึงการเมืองทุกวันเนี่ยก็พูดถึงคนไม่ถึง หนึ่งพัน คนแหละ นะครับแต่ประเด็นคือสังเกตไหมฮะปี สี่สิบ ไล่มาก็มีการเรียกร้องถวายคืนพระอำนาจ ปี สี่สิบเก้า ก็เรียกร้องถวายคืนพระอำนาจ ปี ห้าหก ห้าเจ็ด ก็มีการเรียกร้องถวายคืนพระอำนาจสุดท้ายทั้งปี สี่สิบเก้า ทั้งปี ห้าเจ็ด เกิดการยึดอำนาจในที่สุด โดยใช้กำลังทหาร นะ ประเด็นรอบนี้ ไม่รู้รัฐบาลเศรษฐาทวีสินเขาบริหารดียังไง คนถึงเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ที่เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้เขาบริหารยังไง ที่ประชาชนในโซเชียลมีเดียเรียกร้องให้มีการรัฐประหารกันอีกรอบหนึ่งก็แปลกเนี่ยนะเขาบริหารยังไงไม่รู้ แต่ประเด็นคือประชาชนจะได้อะไร สิ่งแรกที่ผมเรียนเลย ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงนะเป็นความต้องการของประชาชนจริงและมันเกิดขึ้นจริงและมีการใช้พระอำนาจจริง สิ่งที่เราจะได้เห็นคือแดนศิวิไล นะครับ ชัดเจนเลยมันจะแดนศิวิไลยังไงอ่ะตัวแปรต้นแบบนี้อ่ะตัวแปรตาม คุณจะได้ปตท.คืนมา คืนมาเป็นของรัฐอีกครั้ง หลังจากที่ปตท.ถูกขายไป ยุคสมัยทักษิณชินวัตรอสมทถูกขายไปในยุคทักษิณชินวัตรให้เอกชนถือครองและญาติพี่น้องถือครอง นะครับ ก็จะได้คืนมา สอง เราจะได้มี super complex นะครับ Entertainment Complex ไปทั่วประเทศ ยิ่งกว่าการกระจายเมืองหลวงนะ การกระจายเมืองหลวงมันมีแค่แห่งเดียวนะแต่อันนี้ Entertainment Complex มันกระจายไปห้าแห่งเป็นเขตที่เรียกว่าเขตปกครองพิเศษ เขตปกครองพิเศษที่ว่าเนี่ยจะมีห้าแห่งทั่วประเทศ มันจะยิ่งใหญ่และมันจะใหญ่กว่า ก็เรียกว่านิคมอุตสาหกรรม อี อี ซี ที่เกิดขึ้นในเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกด้วยซ้ำไป นะครับและมันจะเป็นการรวมของคนมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคนทั้งหมดห้าแห่งกระจายไปทั่วประเทศกระจายงานออกไปต่างจังหวัด นะครับ เหมือนมาเก๊าเหมือนสิงคโปร์ นะครับเหมือนดูไบที่กระจายคนออกไป แต่ ใน ญี่ปุ่นก็พยายามทำอินโดนีเซียก็พยายามทำแต่ไม่สามารถกระจายคนได้ยังคงเอาคนไปกระจุกอยู่ในกลางพระนคร แต่ของไทยกระจาย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น จากเงิน นะครับที่ได้จาก Entertainment Complex นักเรียนเรียนฟรี เสียภาษีน้อยที่สุด นะครับข้าราชการ ตำรวจทหารนะครับจะได้เบี้ยเลี้ยงพิเศษมากขึ้นจากการบริหาร Entertainment Complex คือเอาเงินที่ได้จาก Entertainment Complex เนี่ยมาให้กับข้าราชการ นะครับมาให้กับบุตรหลานพวกเราส่งเสริมให้คนมีลูกมากขึ้นเพราะเรากำลังเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าคนแก่มีมาก มีแต่คนวัยชรา ส่งเสริมให้มีการมีลูกเนี่ยคราวนี้จะกลับให้มันมีการมีลูกมากขึ้น แค่เฉพาะเอาปตทมาเนี่ยคืนมากลับมาเนี่ยจะแก้ปัญหาอะไรทราบไหมฮะหนึ่งอัตราเงินเฟ้อ สองค่าแรงขั้นต่ำ นะครับสอง สามเรื่องของ สินค้าอาหารราคาแพง นะครับสี่เรื่องการขนส่ง แก้ปัญหาระยะสั้นกลางยาวไปได้หมดเลย นะครับ เนี่ย แค่น้ำจิ้มนะ ที่เรียกว่าแดนศิวิไล ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงแล้วประชาชนคนไทยจะยอมรับหรือเปล่าจะชอบหรือเปล่าในสิ่งเหล่านี้แต่แน่นอนถ้ามันเกิดคนที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุด อาจจะไม่ใช่เป็นนักการเมืองที่ไม่ถึง หนึ่งพัน คนแต่จะเป็นประชาชน หกสิบสี่ ล้านคนที่จะได้ประโยชน์ ผมถามหุ้นส่วนช่วยตอบใต้คลิปหน่อย คุณเป็นประชาชนคนหนึ่งถ้าประเทศไทย หยุดธุรกิจการเมือง เริ่มต้นจากตัวแปรต้นนักการเมืองที่ดี นะนายกรัฐมนตรีที่ดี นะครับ สิ่งที่ตามมาก็จะเกิดตัวแปรตามที่ดี นะครับ ต้นไม้ดีก็จะไม่มี ลูกที่เป็นพิษเหมือนปัจจุบัน ถามว่าประชาชนต้องการไหม หุ้นส่วนต้องการไหมถ้าใครต้องการแสดงความคิดเห็นใต้คลิปมีคนตั้งคำถามแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง สังเกตไหมฮะความชอบธรรมมันกำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบใดแบบหนึ่ง ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง และสามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้นิติรัฐนิติธรรม สิ่งเหล่านี้คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อยู่ที่ประชาชนนะว่าจะต้องการรูปแบบไหน ต้องการเปลี่ยนแปลงโดยการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญหรือเปลี่ยนแปลงโดยการใช้กำลังเปลี่ยนแปลงนะฮะโดยหลักนิติรัฐนิติธรรมทั้งหมดอยู่ที่ความชอบธรรม ประชาชนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปไม่เห็นด้วยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะครับแต่ที่แน่ยืนยันฟันธงจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็นหนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ